นี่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 เล่นกับยายนี่หนูมาเล่นกับยายนี่มา เพชรมาเล่นกับยายนี่มา แต่ที่ไหนก็มันหลุดแล้ว
ก็
วิ่งวิ่ง ก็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  ได้แล้วลูก
มาแล้ว
ได้แล้ว
แล้ว
เออ แม่ โอ้ย นั่งลง นั่งดิ มันกระดาษไงข้อนั่นเนาะหนู เจ้าของกับผู้ใหญ่หรอก
มัน
นี่
ไป
โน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 ไม่ต้องไปเอานี่นี่หนูมาเล่นตรงนี้หนูเล่น
ป้าป้าป้า
ปล่อยให้พี่เขาพี่เขาเป็นคนหามาให้
ขี้เหม็น
เออขี้เหม็นขี้เหม็นเนาะ หนูเล่นตรงนี้นะคะ เอานั่งลง นั่งลง เอานะอ่ะเอาทำยังไง ดูหน้าตาดิหนูไปให้ยายดูสิน่ะ หันหน้านี่หันหน้ามาใส่กล้องนี่โทรทัศน์นี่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 ทางนี้ ทางนี้ นี่ ไอ้ไหน เอ้ย โอ้ย ออกไปออกไป อีหมาอีหมาหน่อย โอ้โหเหม็นน้องเหม็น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  อืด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 ถึงเจอถึงถึงถึงเจอถึงถึง เจอเจอถึงถึง ไหน นี่ออก นี่นี่ไง สีการ์ตูนเขา คนดูเท่าไหร่นี่2,700แล้วเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
มันกี้
อ๋อเหรอ ไลฟ์สด โอ้ ยอะไรก็ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
แดนไปด้วยนะแดน
จ้า
ขอ
จ้า หนูต้องทำใจนะลูก หนูเป็นพี่หนูก็ให้น้องนะลูก หนูเป็นพี่เดี๋ยว
มา ขอมาทันเลย อย่าอมกับอะไรลูกพ่ออ่ะ
แขนแห้งติละอีหลายแขนแห้งติ เขาไม่แต่ญาติหลายติละ
เอาไม่ได้ยาเป้าไหมวะ
โอ้มันจะดีดปากมันจะดีดมันจะดีด
อันนี้ยาเป้า
ขอ
บ่มีแล้วไปหามิเตอร์เอาของเบอร์
มันไปเอาเครื่องบินมันจะใส่นี่
ยังมีกับเพิ่นเอาไอ้ออกมาจากหันละอ้ายเอาออกมาจากหันละ กับลูกโป่ง เสียใจไร
ขอ เอาไปแล้ว
ครับค่อย
ขออีหล่ะขอโอ้ย
ลูกโป่งกระเป๋าอะไร
อยากได้ขอเอาย้ายว่าอย่าญาติกันว่าซั่น
แต่ญาติเอาติละ ติละแต่ญาติ
พี่น้องเอ้ยเขาเข้าใจผิด ข่อยพาไปตลาดนัดขออย่างเดียว <laughs> ขอไข่พ่อใหญ่หนึ่งก็ขอบคุณหลายๆได้ให้ไข่หลานมาแผงหนึ่ง <laughs>